สวัสดีครับ Beeyond Channel นะครับ มือใหม่เพิ่งจะเริ่มทำช่อง Youtube ทำยังไงให้มีผู้ติดตาม หลายคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ติดปัญหาตรงนี้นะครับ ว่าสร้างช่อง Youtube แล้วลงคลิปไปได้สักพักแล้วเนี่ย แต่ว่าทำไมถึงไม่มีผู้ติดตามเลย หรือว่าผู้ติดตามน้อยมาก แล้วก็ผู้ติดตามส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะเกิดจากการที่เราไปขอให้เพื่อนกดติดตาม ให้ญาติให้แฟนกดติดตามให้หน่อยนะฮะ แต่ทีนี้ถ้าจะให้วิเคราะห์ถึงปัญหาที่แท้จริงในการที่ช่องนั้นๆไม่มีผู้ติดตามเนี่ยก็คงจะต้องไปวิเคราะห์แต่ละช่อง แล้วก็คงจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการพูดนะครับ แต่ทีนี้ผมจะบอกถึงภาพรวมนะครับสำหรับมือใหม่ มือใหม่เลยนะที่เพิ่งเริ่มทำช่องมายังตัดต่อไม่ค่อยเป็นคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออก ยังถ่ายอะไรไม่ค่อยคล่องนะฮะคิดไว้อยู่ข้อเดียวครับทำคลิปให้กระชับที่สุดเท่านั้นพอ ทีนี้หลายคนอาจจะบอกว่าโถผมก็ทำให้กระชับแล้วนะเออไม่รู้จะกระชับยังไงแล้วนะครับมันก็ไม่เห็นจะมีผู้ติดตามเพิ่มเลย ทีนี้การทำคลิปให้กระชับเนี่ยหลายคนอาจจะยังแยกไม่ออกนะครับการทำคลิปให้กระชับเนี่ยไม่ได้ให้ทำให้กระชับในมุมมองเรานะคนทำแต่ทำคลิปให้กระชับในมุมมองของคนดู ซึ่งเวลาเราทำคลิปเสร็จเนี่ยวิธีจะทำให้กระชับจริงๆนะฮะคือเราต้องให้คนอื่นดูให้ หรือว่าให้เรานึกถึงว่าเรากลายเป็นคนดู แต่ถ้าเราทำไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยยังทำได้ยากนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำคลิปอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเสียดายอยู่นะมือใหม่ผมรู้นะฮะเวลาเราไปถ่ายอะไรมาเราเหนื่อยเนี่ยเราไปเก็บภาพนู้นภาพนี้บรรยากาศวิวสวยงาม เราเก็บขั้นตอนการการทำอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะให้ความรู้ในสิ่งนั้นเนี่ยเราเสียดายนะครับเราไม่อยากจะเอาออกเลยนะมันมีความเสียดายเกิดขึ้น ผมรู้ฉะนั้นเนี่ยความเสียดายเนี่ยอยากจะให้ตัดออกไปนะครับแล้วก็เวลาที่เราให้คนอื่นเขาดูแล้วเนี่ยเขาจะรู้ครับเวลาคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราเนี่ยเขาจะรู้ว่าคลิปเราเนี่ยมันกระชับไหมมันมีอะไรต้องตัดไหมถ้าเป้าหมายของคุณคือการทำช่อง YouTube แล้วหวังที่จะสร้างรายได้ในอนาคตเนี่ยคุณต้องอย่าเสียดายครับนะฮะเพราะว่าคนที่จะทำให้ช่องคุณน่ะสามารถมียอดผู้ติดตามยอดวิวแล้วก็มีรายได้ได้ก็คือคนดูถูกไหมครับดังนั้นถ้าหวังที่จะสร้างรายได้พยายามทำคลิปให้แบบ outside in หมายถึงว่ามุมมองจากคนดูเข้ามาหาเรานะครับไม่ใช่จากเราไปหาคนดูพยายามมองจากคนดูมาหาเราให้มากๆที่สุดแล้วก็ทำคลิปให้กระชับในมุมมองของคนดูมากที่สุดพอสำหรับมือใหม่คิดแค่นี้พอครับแล้วก็ทำคลิปไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็อีกหน่อยเนี่ยเราค่อยพัฒนาในเรื่องต่อๆไปถ้าเราเน้นตรงนี้แล้วนะครับอีกหน่อยเนี่ยพื้นฐานการทำคลิปให้กระชับเราแน่นแล้วเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะต่อยอดอะไรได้หลายๆอย่างนะครับเราจะไปทำปกให้สวย เรา จะไปตัดต่อให้ให้เทพขึ้นนะฮะหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในเมื่อคลิปเรากระชับน่าสนใจแล้วเนี่ยยังไงช่องคุณก็โตไวแน่นอนนะฮะโอเคอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับคิดแค่อย่างเดียวพอคือทำคลิปให้กระชับในมุมมองของคนดูลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับมือใหม่นะฮะก็มีอะไรที่จะสอบถามในเรื่องของการทำช่อง YouTube นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามมาได้นะครับหรือว่าถ้าอยากจะเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ไปฝึกฝนการทำช่อง YouTube แล้วก็เวลาทำคลิปอะไรนะฮะอยากจะให้ เพื่อนๆช่วยวิจารณ์เนี่ยก็ไปเข้ากลุ่ม Facebook Group ครอบครัว Beyond นะฮะก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับในนั้นก็อาจจะมีการฝึกการทำช่อง YouTube กันนะครับแล้วก็มีการมาให้กำลังใจกันผลักดันกันในการที่จะทำช่อง YouTube เพื่อให้ผ่านกฎสร้างรายได้สำหรับมือใหม่นะครับก็ยังไงฝากกด Subscribe ช่อง Beeyond Channel แล้วก็แฟนเพจ Facebook Beeyond Channel ให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้นำมาฝากกันให้เป็นประจำนะครับโอเคสวัสดีครับ